สวัสดีนะครับ ก็มีแฟนเพจนะครับ ทักมาสอบถามว่าเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับ แจกพิกัดหน่อยได้ไหมนะครับ ก็ ต้องการในส่วนของ คุณสมบัตินะครับ สเปค แล้วก็ต้องการแบบถูกๆนะครับ <laughs> มีไหมนะครับ ก็ ผมบอกได้เลยว่ามาถูกที่แล้วนะครับ ก็ ผมจะเล่าคร่าวๆนะครับ ว่าทำไม eSpring มันถึงถูกนะครับผม อย่างแรกเลย eSpring นะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยแล้วของโลกนะครับ ด้วยเทคโนโลยี อี ทรี นะครับ หนึ่งก็คือมีในส่วนของไส้กรองนะครับ ที่ มีทั้งกรองหยาบ กรอง กรองละเอียดนะครับ แล้วก็กรองคาร์บอนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ไมโครพลาสติกอันตรายมากๆนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะกรองสิ่งปนเปื้อนที่มากับน้ำแล้วนะครับ กรองไมโครพลาสติกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่อันตรายที่สุดเลยตอนนี้คือสารเคมีหรือว่ายาที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองสามารถกรองได้นะครับ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดนะครับ ที่เราเพิ่งคิดค้นนะครับ ก็คือ ยู วี ซี แอล อี ดี นะครับ ซึ่ง เราเนี่ย ได้ เอ็น เอส เอฟ นะครับ เป็นการรับรองว่าเราเป็นแบรนด์แรกนะครับ ที่ติดตั้งนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำนะครับ ดังนั้นสามารถกรองเชื้อไวรัสที่มากับน้ำได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ ในรุ่นนี้เนี่ยมีการพัฒนาไส้กรอง ตัวหลอด ยู วี นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนทุกปีแล้วนะครับ ก็อายุการใช้งานเกิน สิบ ปีนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย สิบ สิบ กว่าปีบวกๆแน่นอนแล้วครับ แล้วก็มีบริการหลังการขาย แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ eSpring นะครับ ก็ใช้น้ำประปาที่บ้านได้เลยนะครับ ต่อเข้ากับก๊อก เลยนะครับ แล้วก็สามารถเป็นเครื่องกรองน้ำที่ผลิตน้ำแร่ ไม่ใช่ผลิตน้ำแร่นะครับ ก็เป็นเครื่องกรองน้ำที่ยังกรองสิ่งสกปรกออกไปนะครับ แต่ยังคงซึ่งแร่ธาตุ ที่มากับน้ำนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพนะ เหมาะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ดูในเรื่องค่าไฟแล้ว ค่าไส้กรองแล้วนะครับ ตกลิตรละบาทหกสิบหกสตางค์นะครับ ค่าไส้กรองก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ กรองได้ ห้าพัน ลิตร นะครับ ก็อย่างผมเนี่ยใช้ ประมาณอยู่บ้านสอง สองคนนะ ใช้ประมาณปีครึ่งนะครับ ดังนั้นปีครึ่งเพื่อนๆลองพิคำนวณดูนะครับว่าผมปีครึ่งใช้ ดื่มหรือว่าเสียค่าน้ำเนี่ยแค่ ห้าพัน บาทเอง เพื่อนๆลองไปคูณดูไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ น้ำขวดน้ำอะไรตั้งแต่ แพงกว่านี้เยอะมากๆนะ ดังนั้นตอบโจทย์ทั้งเทคโนโลยี การดูแลบริการหลังการขายนะครับ แล้วก็คุณสมบัติต่างๆนะครับ แล้วก็ยังประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายของน้ำด้วยนะครับ ก็ในส่วนของสุดท้ายเนี่ย ก็ตัวเครื่องอยู่ที่ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโปรโมชั่นผ่อนกับบัตรนะครับ มีทั้ง สิบ เดือน สามสิบหก เดือนนะครับ ถ้าเกิด สามสิบหก เดือนเนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับผม สำหรับใครที่เอออยากผ่อนน้อยๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณ สิบ เดือนกำลังโอเคนะครับ ตอนนี้สินค้ามีทั่วทุกสาขาเลยก็ว่าได้ สินค้ามีพร้อม สำหรับใครที่สนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ แล้วก็มีจัดส่ง ใครติดตั้งไม่เป็นผมติดตั้งให้ฟรีนะครับ ก็สำหรับใครอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ถามในคอมเมนต์ได้ครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ป้ายยาในส่วนของเครื่องกรองน้ำ eSpring เครื่องกรองน้ำที่ทุกบ้านควรมีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย